สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับการตามหาสุดสาครนะครับเพื่อนๆนะ ไอ ดี ที่ผมจะนำมาสุ่มวันนี้ก็คือ ไอ ดี หลักของผมเองนะครับ โดยงบที่ผมมีทั้งหมดก็คือ สี่หมื่น เพชรนะครับเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นเลยก็คือผมได้วัตถุดิบมาอย่างละใบแล้วนะ ตอนนี้นะ เนี่ย ตามหานี่แค่สี่ใบ อันนี้เก้าใบนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆว่าผมจะปิดทั้งหมดกี่เพชรครับ <laughs> อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ อวยพรหน่อยลูกนะ let's go ไปลุยครับเพื่อนๆฮึบ เทพสุด เทพโพไซดอน เทพสงกรานต์อวยผมด้วยนะครับ จะกดแล้วนะ ห้าร้อยแรกนะครับเพื่อนๆ ลุย ฮึบ อ้าย พันแล้วนะ <laughs> กูว่าแล้ว อุ๊บ โอ้โห พันห้านะ นี่ครึ่งทางนะเนี่ย ครึ่งทางที่จะไปตัวท็อปนะเนี่ย พันห้าเนี่ย สองพันแล้วเพื่อนๆ ฮึบ ใจเย็นโจ้ใจเย็น อีกแปดอีกแปด จะแน่สักแค่ไหนวะ ไอ้นั้นคาสี่ไอ้นั้นคาแปดนะเพื่อนนะ โอ้โห มาเลยครับ โอเคคาเจ็ดเพื่อนๆ ฮึบ โหนั่นไม่มาเลยมานี่มังกรน่ะ คาสี่กับคาเจ็ดนะครับเพื่อนๆนะ มาเลยลูกเอ้ย วันสงกรานต์นะขอบัฟหน่อยได้ไหม <laughs> เงียบเงียบเลย ฮึบ โอ้โห เท่าไหร่แล้ววะ โอ้โห เจ็ดพันเลยนะเพื่อนๆนะ มาเลยครับ มานินนะ ขอมานินก่อนได้ไหม สี่ใบอะ โอ้โห ฮึบ โอ้โห สุ่มทิ้งเลยนะเนี่ย เพชรกู โอเค อันนี้คาดหกใบ นั้นคาดสี่ <laughs> เฮ้ยหมานินกูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห การ์ดเต็มนะเพื่อนนะ แป๊บนึง เพื่อนๆครับ ก็ขาดหมานี่มังกรสี่ใบ แล้วก็ขาดเงาหกใบครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะ ต้องพึ่งดวงชะตาครับเพื่อนๆนะ <laughs> ลุย ฮึบ โอ้โห ชื่อไม่มา ฮึบ ชื่อมา โอ้โห ฮึบ โอ้โห ม้านี่มังกรกูไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ชิต อืม ขาดสามใบ เงาเหลือหก เออเงาเหลือห้า ต้องอย่างนี้สิวะเปลี่ยนภาษาเนี่ย <laughs> โอเคขาดสามกับห้านะเพื่อนๆมาเลยลูกอืมขาดสี่ ขาดสามกับสี่นะครับเพื่อนๆฮึบ ขอเงาก่อนเอ้ยขอมานี่มังกรก่อนได้ไหมสามใบ หู ฮึบ มานินลูกมานิน อืมขาดสอง ขาดสองกับขาดสี่ หมื่นหกไปแล้วเพื่อนนะ <laughs> ไม่ไปไม่เล่นน้ำ What the fuck? โอ้โหทะเลนี่มากับความเค็มใช่ไหมเนี่ย ขาดสองกับสี่เองลูกฮึบเอ้ยขาดสามกับสองขาดสองกับสาม อืมขาดอย่างละสองมาดิ ชิบหายละหมานินกู ฮึบ ฮึบ <laughs> โอ้โห หมานินกูไปไหนวะเนี่ย ใครยังละสองลูกเอ้ยขอหมานินก่อนได้ไหม อุ้ยเงาแม่งเหลือหนึ่งแล้วชิบหายแล้ว เชี่ยหมานินกูเล่า หมานิน <laughs> หมานินครับ มาเลยลูก <laughs> เงาแม่งครบแล้วเพื่อนๆชิบหายแล้ว ชิบหายแน่ๆแบบนี้ โอ้โหเฮียแป๊บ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  พักเบรกพักเบรก โอเคอันนี้ครบโอ้โหชิบหายแล้วเนี่ยเพื่อนๆตัวตึงเลยเนี่ย ถ้าแม่งมาที่หลังเงาอย่างนี้คือชิบหายแน่นอนเพื่อน ฮึบ มา สองเม็ดสิบบาทได้เอามา โอ้โหเชี่ยไม่เอาเงาแล้ว มา อยากดูดมา โอ้โหเชี่ยไม่เอาแล้ว What the fuck? ชิบหายแล้วเพื่อนของจริงเลยเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วกูขอกลับภาษาไทยก่อนนะเพื่อนๆนะ ฮู้ โอ้โดนไปสามหมื่นห้าแล้วเพื่อนนะ ชิบหายแล้ว เฮียแล้ว ขอเอสเลยได้ไหม ฮึบ หูไม่เอาแล้ว เฮีย เฮ้ย กูเครียดแล้ว <laughs> กูเริ่มเครียดแล้ว อุ้ย ฮัลโหลไม่เอาสิ โอ้โหชิบหายแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย อีกใบนึงอีกใบนึง โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาเพชรกันนะเพื่อนๆนะ โอเคมีหมื่นหนึ่งเพื่อนๆ ฮึบ โอเคมา <laughs> มานินมานินใบเดียวเชื่อเฮ้ย อย่าแกล้งกันขอร้อง โอ้โห รับแม่งให้หมด ฮึบ ยังล็อกอินไม่ถึงนะเพื่อนๆนะ โอเค ใบเดียวจะไม่ได้จริงเหรอวะ รับมารับมา โอเคกด ฮึบ เอาจิบหายแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไร แปดพันกับหมานี่มังกร มาแล้วลุงนะหมานินใบเดียวเนี่ย ฮึบ โอ้โหเพื่อนๆ โอ้โหเฮียหายไปเลย กูร้อนแล้วกูร้อนแล้ว เฮ้ยคิดว่าจะแน่สักหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย ราวๆสี่หมื่นนะครับเพื่อนๆนะสี่หมื่นนะสี่หมื่นต้นๆนะ ฮู้ อ่ะโอเคถือว่าอยู่ในเลทเกือบเกือบจะบานปลายนะเพื่อนนะสี่หมื่นนี้ถือว่าเริ่มเริ่มจะบานปลายแล้ว อ่ะโอเคครับรับมา <laughs> ช่วยแม่ง เกือบจะต้องเสียเงินแล้วนะเพื่อนๆนะ รับแม่งไม้หมดเลยอะ อ่ะโอเคครับ ผมก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปตัดสินใจก่อนว่าผมจะเติมคอตูมดีไหมนะเพื่อนๆนะขอขอไปคิดก่อนก็สรุปเลยนะครับวันนี้ก็ปิดราวๆสี่หมื่นนะครับเพื่อนนะใครที่ยัง อยากได้สุดสาครนะครับแล้วที่ยังไม่ปิดนะครับเพื่อนๆนะขอให้ปิดกันน้อยๆนะครับนะกดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับเพื่อนๆนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปละ บ๊ายบาย yes yes yes.